สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริยพร กมลการ วันนี้จะนำทุกท่านไปทำความรู้จักกับโรงเรียนอมก๋อยวิทยาคมกันค่ะ โรงเรียนอมก๋อยวิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภออมก๋อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ ตั้งอยู่เลขที่ 367 ถนนเจริญทัศนา หมู่ 1 ตำบลอมก๋อย อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่โดยรวมประมาณ 48 ไร่
ทางโรงเรียนอมก๋อยวิทยาคม มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ในศตวรรษที่ 21 ดังปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี
ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียน คือ ดร.ธันธธร อินทวงศ์ และรองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้แก่ นายเชิงยุทธ มุลเอก นายกิติพงษ์ คำแหง และนางสาวจันทร์สุดา ศรีจา
โรงเรียนอมก๋อยวิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 61 คน และมีนักเรียนจำนวน 1,099 คน โรงเรียนอมก๋อยวิทยาคม ดำเนินการจัดหลักสูตรการเรียนการสอน ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 โดยมีแผนการเรียนดังนี้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 3 แผนการเรียนรู้ คือ ห้องเรียนเน้นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ห้องเรียนเน้นภาษาอังกฤษภาษาจีน และห้องเรียนทั่วไป ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 6 แผนการเรียนรู้ คือ แผนการเรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ แผนการเรียนศิลป์ภาษาอังกฤษภาษาจีน แผนการเรียนศิลป์ศิลปะ แผนการเรียนศิลป์กีฬา แผนการเรียนศิลป์การงานอาชีพ แผนการเรียนศิลป์ทั่วไป โรงเรียนอมก๋อยวิทยาคม ได้ส่งเสริมและพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีศักยภาพ ในด้านการจัดกระบวนการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ดำเนินการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญในวิชาชีพ ส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาศักยภาพของครูและบุคลากร อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล มีการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC เพื่อสร้างการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง โดยอาศัยความร่วมมือ รวมพลังของทุกฝ่ายในการพัฒนาผู้เรียน ตลอดจนมีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคม ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ รวมถึงมีการจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ พัฒนาผู้เรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ เทคโนโลยี ศิลปะ ภาษา ดนตรี และกีฬา ด้วยความเสมอภาคและเท่าเทียมกัน จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างหลากหลาย เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติได้ตามความต้องการและความถนัดของตนเอง ตลอดจนการจัดบรรยากาศและกิจกรรมต่างๆ ที่เอื้อการเรียนรู้ให้สำหรับนักเรียนอย่างเต็มศักยภาพ โดยแบ่งออกเป็น 3 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนมีกระบวนการพัฒนาผู้เรียนทั้งในด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด อาทิเช่น 1. กิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ 2. กิจกรรมค่ายภาษาต่างประเทศ นักเรียนแผนการเรียนศิลป์ภาษาจีน เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนและเรียนกับเจ้าของภาษาโดยตรง 3. กิจกรรมกีฬา 4. กิจกรรมดนตรี นาฏศิลป์ และศิลปะ โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ 2. ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนมีการบริหารจัดการอย่างชัดเจน มีประสิทธิภาพ และเป็นที่ยอมรับจากชุมชน โดยจัดให้มีกิจกรรมต่างๆ อาทิ เช่น 1. การบริหารและการจัดการภายในสถานศึกษา โดยใช้อมก๋อยโมเดล ด้วยกระบวนการ PDCA 2. กิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว 3. กิจกรรมกีฬาสี 4. กิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการ การอนุรักษ์ และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านจากยางรัก 5. กิจกรรมประเพณีสรงน้ำพระธาตุดอยแก้ว และ 3. ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ ความสามารถ สร้างความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียน ชุมชน และท้องถิ่น เช่น
1. รางวัลพระราชทาน ประเภทกิจกรรมการวาดภาพระดับดีเด่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ภายใต้กิจกรรมแบ่งปันประสบการณ์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ครั้งที่ 2 2. รางวัลพระราชทาน ประเภทกิจกรรมการวาดภาพระดับดีเด่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ภายใต้กิจกรรมแบ่งปันประสบการณ์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ครั้งที่ 2 3. รางวัลชนะเลิศการประกวดวงดนตรีสากล CMRU Music Competition 2023 4. รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ การประกวดแข่งขันกิจกรรมโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 กิจกรรมการประกวดการแข่งขันทักษะวิชาการนักเรียน ระดับประเทศ ในการประชุมวิชาการโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2564
และนี่คือผลการดำเนินงานและความภาคภูมิใจของพวกเราชาวโรงเรียนอมก๋อยวิทยาคมค่ะ พวกเราสัญญาว่าจะพร้อมก้าวไป พัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ ควบคู่คุณธรรมไปในทุกๆด้าน สร้างความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ให้กับชุมชนและท้องถิ่นของพวกเราตลอดไปค่ะ